แบบไนล่าคุณแม่ไนล่าอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยรู้ว่าเป็นเขาไม่น่าแอบ
ไม่แฝงไม่ได้
ไม่น่าแฝงเขาก็มีของเขาแล้วพี่หมายังได้เลย ไม่ได้ได้ยังไง แม่ก็เลยต้องเขียนการ์ดให้หนูไง
เป็นเหตุผล
เอ็นดู
ช้ำใจอ่ะ ยังไม่ช้ำมากช้ำเพราะพี่เนี่ย Yves Rocher France ค่ะ วัยมันถึงแล้วค่ะ <laughs> ซึ่งจริงคือก็รู้สึกว่าตอนนี้ปีนี้ 30กำลังจะย่าง 31 แล้วก็รู้สึกว่าพอได้ทำงานกับ Yves Rocher อะสมัยก่อนก็ไม่ใช่คนดูแลตัวเองขนาดนั้น แล้วพอวัยมันถึงไลฟ์สไตล์แสดงอะพี่เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้มันใช้เยอะมัน มาของแท้แล้วเราก็รู้สึกว่าเออหนึ่งก็เป็นคนแพ้ง่ายด้วย พอได้เจอ Yves Rocher นี่คือตัวแทนของแบรนด์ที่แบบธรรมชาติ แล้วก็อ่อนโยนแล้วเขาก็แบบรักในแบบว่าสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์เรามากๆค่ะ happy ค่ะ
ด้วยความออร์แกนิกแล้วก็มาบวกกับว่านวัตกรรมที่เขาใส่เข้ามารอบนี้
ค่ะ ใช่ คือนวัตกรรมของเขาเรียกว่า ice plant คือหนูไปนั่ง search พี่แบบ ice plant คืออะไรวะ คือเขาเป็นต้นที่แบบเติบโตได้ในสภาพที่แห้งแล้ง คือน้องอ่ะ พอเขาเรียกว่าสารอาหารอ่ะจะกักเก็บไว้ที่ใบกับลำต้นใช่ไหม แล้วน่าจะแบบสร้างคริสตัลแบบล้อมรอบ เสร็จปุ๊บ ไอสารอาหารที่เยอะที่สุดเนี่ย Yves Rocher ก็หมับ แล้วก็มาใส่ในทุกๆตัว ก็รู้สึกว่าเออเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาเพื่อแบบเออ client ของเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สิ่งสำคัญของริ้วรอยอะค่ะ ก็มันคือคอลลาเจน แล้วก็รวมถึงความชุ่มชื้น ซึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันตอบโจทย์มาก
มาเจอตัวนี้ว้าวมาก
ๆ ว้าว เพราะว่าพอรอยมันมาแล้ว พี่ moment ที่เรา ทุกคือหนูว่าหนูเป็นคนหัวเราะเยอะยิ้มเยอะ แล้วมันมีวันหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้วมัน
เอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย คิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกว่าดีค่ะ เพราะจริงๆก็แพ้ง่าย ไม่ใช่ทุก มันมีหลายตัวมากๆที่เราได้ร่วม แต่ว่าบางทีพอเราแพ้ง่ายมันไม่ใช่ทุกตัวที่เรารับได้ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอ่อนโยนจริงๆค่ะสำหรับคนแพ้ง่ายก้อยแบบแนะนำมากๆๆค่ะ
จัดเต็มเลยนะ
จัดเต็มเลยไหม ต้องจัดเต็มจัดเต็มตลอดอยู่แล้ว <laughs> คือจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามัน ตัว Product เขาอะทั้งคือมันมีตัว lifting serum มันมีตัวที่เป็นเหมือน retinol ปกติคนพูดถึง retinol ก็จะอุ้ย กลัวนิดหน่อย เพราะมันมีการผลัดเซลล์ผิว แต่เนี่ยมันเป็น retinol ธรรมชาติ คือ bakuchiol 100%เพราะฉะนั้นคืออ่อนโยนกว่า แล้วก็ตัวสุดท้ายครีมก็โบกหมด โบกเช้าโบกเย็นโบกไปค่ะ ใช่
แนะนำเลยสำหรับคนที่แพ้ง่ายแล้วก็ไอของออร์แกนิก
แพ้ง่ายออร์แกนิก แล้วก็จริง ๆ แล้วว่าเวลาพูดถึงธรรมชาติหลายคนจะรู้สึกว่าเอ้ยแล้วมันจะประสิทธิภาพเท่าไหม แต่ก็รู้สึกว่านี่เขา confirm ด้วยแบบว่า research ของเขาเลยว่าถึงแม้ว่าจะธรรมชาติ แต่ว่าประสิทธิภาพคือเขาไม่แพ้เพราะฉะนั้นคนที่แพ้ง่ายคือเรียนเชิญนะคะ Yves Rocher
ไปอย่างเรียบร้อย
ใช่แล้ว ค่ะ
เรื่องราวของเราดีกว่าค่ะเออหลายคนแบบว่าโฟกัสช่วงวาเลนไทน์คุณก้อยแบบมันยังไงดีคะ
เรื่องราวของเราค่ะ โฟกัสช่วงวาเลนไทน์
เออ
หนูถ่าย6ฉากค่ะพี่นี่คือหนึ่งหนูถ่ายแล้วก็ตอนเรียนก็มีไปแบบดินเนอร์กับเพื่อน
เอ อ เออ ค่ะ
เพื่อนสาว
มา
<laughs> เพื่อนสาวของหนู
เออ
ค่ะก็ไม่มีอะไรก็เป็นวันที่อ๋อแล้วก็จะเป็นทางของคุณแม่
เออ จ้ะ
ก็มีการแบบแลกดอกไม้กันอะไร
หลายคนแบบหลายปีแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย2 ปี2 ปีแล้วเนาะ
พี่หยิบทิชชู่มาเลยค่ะ
<laughs>
ไม่ให้นับหรอ
ทำไมมันนานแบบเราสวยขนาดเราหน้าเด้งขนาดเราเราจะอยู่ได้ทำไมนานขนาดนี้คะ
พี่คิดว่าหนูตอบคำถามนี้ได้ ไม่คำถามที่หนูตอบได้ไหมเนี่ย
เออ
คือถ้าตอบสวยๆแล้วก็จะบอกว่าอะไรไม่รีบ
เออ ไม่รีบ
หรือรีบหรือรีบมั้ง แต่ก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นจริงๆแล้วก็แบบ
ค่ะ อืม
มันเหมือนกับพี่ถ้าสำหรับหนูนะถ้าหนูจะคบใครอีกคนนึงเราก็อยากละกันอยากจะเป็นคนที่เราแบบ
ค่ะ
ได้ยาว
อ่า
ก็เลยเหมือนกับแบบไม่ได้รีบอะไรอ่ะประมาณนั้น
คนใหม่ก็คือต้องพร้อมใช้ชีวิตคู่
อยากจะพอแต่มันไม่ได้เป็น fix นะ
อ่า
ถ้าฉันเจอคนนี้มันก็จะเครียดไปไงมันก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ เออ
ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
มันจะเงียบๆเหมือนเดิมหรือมันมีคนเข้ามาบ้างแล้ว
มันมีเข้ามาบ้างไหม
<laughs> ชอบคำถามมากเลยมันเงียบๆเหมือนเดิมไหมคะ <laughs> มันเหมือนชีวิตแล้วมันแบบเศร้า
คนถูก
คือก็ปกติอะค่ะมีมาบ้างแต่ว่าก็ยังเลือกที่จะแบบ สมมุติว่ามีแล้วก็รู้สึกว่าโทรหาเพื่อนแล้วก็นั่งโสดไปด้วยกันมันก็
เอาอุ้ย
จอยๆอะพี
ช่วยกันกรองเหรอ่ลูก
โสดนี่หรอ
มันก็นอยบ้างเหมือนมองตากันแล้ววันนั้นอะวันวาเลนไทน์อะใส่เสื้อดำมันทั้งคู่เลยเหมือนไว้อะไรอะ
เหม็นเออ
โดยไม่ได้ตั้งใจนะ
แบล็ควาเลนไทน์เวอร์
ใช่แล้วก็นั่งมองกันแล้วก็บอกว่าใครจะไปกันก่อนนะ
เหม็นมากเหม็นเหม็นเหม็นความรักไหมเหม็นความรัก
ใช่ใช่พี่ดรีมนัตตี้วีทุกคนแบบ
มุ้งมิงอ่ะ
ซึ่งเขาก็มีความสุขแต่ว่าเราก็มีความสุขในแบบเราแต่ว่าอันนี้คือแบบความน่ารักเลยนะพี่หนูตื่นมาตอนเช้าอะแม่เดินเอาทำการ์ดวาเลนไทน์มาให้แล้วเขาวาดเป็นแบบหัวใจ
โอ้ อ่า
คือมันก็ซึ้งมันพูดไม่ถูกเหมือนกันมันหลากหลายความรู้สึกแต่มันก็แบบมันก็ happy แล้วเขาซื้อดอกไม้ให้หนูด้วย
โอ้ย
แม่
ได้ถามไหมแต่ว่าแม่มีความหมายแฝงอะไรไหมได้ถามไหมหรือว่าจริงๆเขาก็
ใช่ <laughs> ไม่กล้าถามเลยเขาแบบ
<laughs> แบบปรารถนาดี
ใช่ก็ว่าเขาปรารถนาดีคือก็ว่าเขาก็คง คือก็ว่าเขารู้ว่าก็เป็นคนอินความรักแล้วเขาก็ไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเธอไม่ได้ขาดนะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จากผู้ชายเธอจะได้จากฉันนะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าก็โอเคอะค่ะ
เออ เออ
ความรัก
happy
คืออินกับเรื่องนี้ปะ
ก็เป็นเรื่องที่เวลาพูดก็จะเวลามีก็รู้สึก happy ทุกครั้งที่ถ้าก้อยเรื่องมีความรัก ก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ค่อยไม่ได้แบบว่าดราม่าอะไร
อย่างที่เรายังไม่ได้เปิดเลยยังไม่ได้แบบอันนี้เพราะว่ากำแพงเราสูงหรือเปล่าสเปคสูงเกินหรือเปล่า
ไม่นะคะ
มาเราไม่สูงใช่ไหม
ไม่ปกติเลยเป็นบาร์เป็น
หรือคัดกรองมากขึ้น
ต้องอ่ะ
อาแต่คัดกรองมากขึ้น
คัดกรองมากขึ้น
คัดกรองมากขึ้นแล้วก็อาจจะ อ๋อ ก็ว่าดำดิ่งน้อยลง ไม่ใช่ดำดิ่งแล้วก็ดำดิ่งน้อยลงภาษาอะไรวะ คือถ้าสมัยก่อนอะเราเจอคนที่เราคิดว่าเราถูกใจ
ค่ะ
เราก็จะกระโจนเลยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยชอบชอบแต่นะวันนี้มันเหมือนกับสมมติเราคิดว่าเราถูกใจ
ไปเลย
มันไม่ได้ใช่ความรู้สึกแต่มันจะบวกกับใช้สมองเยอะขึ้นว่า
อ๋อ
ไลฟ์สไตล์เราตรงกันไหมเราเข้ากันได้หรือเปล่า มันมีเรื่องอื่นๆมาผสมมากขึ้นค่ะ
ซึ่งทุกวันนี้ก็ไลฟ์สไตล์ออกกำลังกายอย่างเดียว
ไลฟ์สไตล์ก็ ทำงานออกกำลังกายอยู่กับเพื่อนเออวนๆอยู่กับน้องหมากับแม
ในยิมในอะไรอย่างนี้มันก็ต้องมีบ้างไหม
่ มีนยงในยิมก็มี
เออ
พี่โทษนะนี่ยิมน่ะเนี่ยผู้จัดการหนูยังไปออกด้วยกัน
เออเออ เราแพ้ทางผู้ชายแบบไหนแบบว่าอ่ะต้องมีแบบข้อไหนที่แบบเราแพ้สุดๆเลยคน
หลายแบบ
ขอสามข้ออ่ะขอสองสามข้อหนึ่งสอง
แต่ว่าปีที่แล้วคือเหมือนเราแบบปิดว่าเราทำงานนะขอโฟกัสกับงานแสดงว่าปีนี้คือเราเริ่ม
ค่ะ เออ
แล้วผ่อนคลายหรือเปล่า
แง้มประตูแล้วใช่ไหม
พี่เอาจริงๆมาหนูไม่เคยปิดเลย
โอ้ย
หนูไม่ใช่เป็นคนปิด แต่ว่าหนูแค่รู้สึกว่าหนูเป็นคนชอบทำงานอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วพอเราทำงานเยอะๆมันมีโฟกัส แต่ว่าหนูไม่เคยปิด
เออ
ถ้าสมมติว่าหนูเจอคนที่หนูคุยรู้เรื่อง คุยถูกคอ แล้วก็แบบไลฟ์สไตล์ไม่ได้ต่างกันมากอะจริงๆแล้วก็คิดว่าเรียนรู้ศึกษาได้ แต่ก็ไม่ได้แบบว่า เธอคนนั้นอยู่ที่ไหนนะ ชีวิตมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นไง คือถ้าสมมติว่าเราเจอที่เขาเข้ามาเรา work ก็คงเจอเพื่อนหนูก็อวยพรหนูตลอด
เออ
อืม
ว่า
เมื่อไหร่อ่ะ <laughs> แต่ก็โอเคค่ะโดยรวมก็
เออ
joy อ่ะ
ช่วงเวลาที่ผ่านมามีใครส่งใบสมัครมาแปลกๆบ้างไหมคะคนแปลกๆที่เราแบบไม่น่าจะเกิดไม่น่าจะมาจีบเราได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
คนแปลกๆเหรอคะ
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เราแปลกสุดแล้ว ไม่มีใครแปลกกว่าเราแล้ว ถ้าเขามาแปลว่าเขาโอเคเขาปกติกว่าเรา
โอเค
ไม่ไม่ปกติ
เออ
แต่ที่ผ่านมาคือ
เลยทุกคนปกติ
เออ
ยังไม่เข้าตาอย่างนี้
โอ้โห แล้วพูดทางนั้นมันจะดูไอ้นี่ไง ไม่หรอกก้อยว่าถ้า <coughs> อาจจะยังไม่ได้แบบ matching หรือดูตรงกันหรือแบบว่ามีคือก้อยว่าเราไม่ได้แบบว่าเฟ้นหาขนาดนั้น เราไม่ได้พยายามกับเรื่องนี้ขนาดนั้นด้วย
อืมอืม
มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้แบบมีอะไรที่ลงตัว แต่โดยรวมก็ happy
ปีนี้จะเป็นไหม หรือว่าก็ยังแบบ
เฟ้นดีไหม
เฟรนดี้ไหม
เดิม แต่ดูแบบว่า joy ๆกว่าปีก่อนนะ
joy
ปีที่แล้วดูแบบว่าดู
joy
โฟกัสแต่งงานแบบดูแบบเราโฟกัสงานจริงๆ
ก็ joy นะ หนูก็รู้สึกว่า คือถ้าถามว่าปิดไหมไม่ปิด เปิดค่ะ ก็ถ้าเจอพี่ๆก็อวยพรหนูด้วยละกัน ก็จะเห็น
อนุญาตแล้วนะเขาบอกให้ลองดูบ้าง
เขาไม่เคยไม่ห้ามเลย เขาก็บอก
เขาตัดไฟตลอดเลยเหรอ
ทำอะไรก็ทำเถอะ
เออ
ชิวๆค่ะชิวๆ
สเปคสเปคไหมมีสเปคแบบไหนแบบไหน
สเปค ฉันชอบมาก
อ่ะ
สเปค ข้างนอกไม่มีเลยอ่ะ
มีไหมแบบ
คือถ้าสมัยก่อนเราจะมีทรงอยู่แต่ถ้าสมัยนี้ก็ไม่ได้มีแค่ต้องคุยรู้เรื่องสำคัญมาก
เออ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  อืม
เป็นตัวเองได้เพราะก้อยมีความแล้วก็
อ่า
น่าจะต้องมีคนมี passion ประมาณนึงค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนรักงานมี passion มาก คิดว่าถ้าใครสักคนก็น่าจะต้องเป็นคนมี passion เหมือนกัน
ผู้ใหญ่กว่า
ว่าไม่ซีเรียสค่ะ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสเหมือนเรามีแนะนำเลย ไม่มีเหรอ <laughs> ไม่มี ไม่มีค่ะ
มีแนะนำไหมคะ
เพื่อนๆเหรอคะ
ไปถาม
ไม่มีแนะนำนะ คือเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้ไหมคนนี้ไหม แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มันมาแบบเจอกันอะไรแบบนี้ค่ะ ใช่
ก็ทำแต่งานงานเยอะมากอะปีเนี้ยปีนี้
ทำแต่งาน ใช
อัปเดตซี่
ปีนี้นะคะมีหนังสองเรื่องซองแดงแต่งผีเดี๋ยวจะเปิดตัวพรุ่งนี้นะคะ มีสุสานคนเป็นฝากด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็
เออ
YouTube ทำกับเพื่อนเหมือนเดิม ยังคบกันเสมอ แล้วก็มีแต่ง
เออ
<laughs> ยังคบกันเสมอและตลอดไปค่ะ แล้วก็หลังๆมาเหมือนลองแบบแต่งเพลงกำกับดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนมีได้ทำเพลงออกมาบ้าง ก็ฝากด้วย 6ฉากด้วย
ฉากด้วยล่ะทีนี้
โอ้ย
หกเอางี้6ฉากเป็นเหมือน เป็น เมียหลวงในความสัมพันธ์นะ คือหมายถึงว่าเขาอยู่กับก้อยมาตั้งแต่วันที่พูดตรงๆเรายังไม่ได้ทำเลยไม่ได้ทำ YouTube เลยอะเราก็รู้สึกว่าเออเป็นที่ที่เราก็อยู่กันไปอะเข้าใจปะเจอไอ้ก้า
อยู่กันไป
คืออยู่เจอก้าวตั้งแต่ยังไม่เป็นเวอร์ชันเนี้ย
เออ
คือมันแบบเออทรานซิ่งก็สนุกค่ะออกฉากดูได้ตลอดค่ะ แล้วก็
เออ
เออผลงานก็มาเรื่อยๆสนุกสนุก
โปรเจกต์ตัวเองส่วนตัวจะมีอะไรไหมปีนี้
ปีนี้เหรอคะก็หลักๆ คือการแสดงเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกคือลองแต่งเพลงดู
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สนุกใหม่แล้วก็ท้าทายเหมือนเข้าขาแบบ เบื้องหลังขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่งเพลงกำกับอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่งได้ไหมพอได้ไหม
พอได้นะทุกคนไปฟังกันด้วยนะ ชื่อเพลงโคจรด้วยรัก
เออ
อะไรค่ะ ไปฟังกัน
เออ
ได้จ้ะหนูโทรหาร้านเลยแล้วร้านเขาก็บอกว่า ให้คุณแบบให้แบบในล่าคุณแม่ในล่าอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยรู้ว่าเป็นเขา
แล้วเราได้โทรไปถามเขาไหม
เราก็บอกเขาบอกว่าพี่ส่งมาหรออะไรอย่างเงี้ยก็บอกขอบคุณ
ดูมันก็แตกตื่นอยู่นะประชาชนแตกตื่นนะ
ก็เขาเป็นคน เราเป็นเพื่อนกันอะเขาก็เป็นคนดูแลแบบลูกสาว
โอ้เอ็นดู
มีอยู่แล้ว
แต่เขาไม่มีอะไรแอบแฝงใช่ไหม
ไม่น่าแอบ
ไม่
ปกติ
ได้ส่งได้
ไม่น่าแฝงเขาก็มีของเขาแหละ
เออ
คุณแม่ก็เลยคิดว่าไนล่ายังได้เลยก้อยก็ต้องอย่างเงี้ยแหละแม่ก็เลยทำให้
แม่ก็เลยทำการให้ไง
ใช่
ดูเอ็นดู
ใช่พี่หมายังได้เลยอะ ไม่ได้ได้ยังไง แม่ก็เลยต้องเขียนการดให้หนูไง
เป็นเหตุผล
เอ็นดู
ช้ำใจอ่ะ
ยังไม่ช้ำมากช้ำเพราะพี่เนี่ย
ทีแรกไม่ทันนึก
ไม่ได้